กลับมาในครัวครับท่านผู้ชมครับผมก็จะทำแกงจืดหมูสับสอดไส้แตงร้านนี่แหละครับเราเตรียมแตงร้านไว้แล้วทีนี้เราก็มาทำหมูกันครับซอยรากผักชีเราล้างสะอาดแล้ว เราก็ซอยให้เป็นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายต่อ เวลาที่เราตำลงในครกนะครับก็จะง่ายขึ้นของที่ตำยากๆก็ทำให้ชิ้นเล็กๆก่อน แล้วเราก็ใส่ กระเทียมครับ ผมใส่เกลือนิดหน่อย แต่ข้อสำคัญคือจะต้องตำให้กระเทียม กลีบเล็กของเราเนี่ยแหลกซะหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทยครับ พริกไทยเยอะหน่อยเพราะว่าเราต้องการให้พริกไทยเนี่ยหอม ในหมูของเรา โอเคจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ใส่หมู ตำลงไปในครกเลยกับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยของเราครับเราใส่น้ำปลานะครับ สักประมาณช้อนครึ่งแล้วก็น้ำเราเดือดรอไว้แล้วครับเดี๋ยวเราเอาหมูใส่ในแตงกวาแล้วค่อยใส่ลงไปในน้ำต้มของเราที่เดือดแล้วถ้าจะเพิ่งเอาขึ้นมานะ ผมเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปด้วย วุ้นเส้นหั่นเล็กๆลงไปด้วยตำเขาลงไปในหมูด้วย ไหนดูสิ ก็เพียงแค่เขารวมกันเฉยๆ เราไม่ต้องการให้เขาละเอียด ร้อยแล้วจากนั้นเราก็มาใส่ในแตงที่เราเจาะรูไว้แล้วครับ ก็จะมีวุ้นเส้นถ้าใครชอบใส่ เห็ดหอมหั่นชิ้นเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นเห็ดหอมที่ทำให้แกงจืดหอมขึ้นเหมือนกันแต่ว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วล่ะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีหมูเหลือสักหน่อยนั้นหมูที่เหลือเราก็ปั้นเป็นลูกชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในหม้อ น้ำแกงเราด้วยก็ได้เอางี้ผมทำไปใส่ไปเลย นี่ ผมทำไปก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ ที่เหลือเราก็จะเอาใส่ไปด้วยครับ เรียบร้อยเอาละ ใส่เรียบร้อยในนี้แล้วก็ปิดฝาสักครู่ครับให้เขาเดือดแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกันครับ ท่านผู้ชมครับซุปเรา เดือดแล้วแล้วก็ แตงกวากับหมูเราสุกแล้วในนี้จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสครับ ใช้น้ำปลาสัก3ช้อน แล้วก็เกลือสักหน่อยครับ ไปที่ดีที่สุดคือพริกไทยครับก็ต้องพริกไทยเยอะหน่อยจะได้ เผ็ดๆจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งให้เดือดอีกรอบหนึ่งที่จะหอมที่สุดคือเราต้องเจียวกระเทียมแต่เดี๋ยวเราเตรียมต้นหอมผักชีหั่นเต๋าไว้ก่อนครับระหว่างที่เคี่ยวเขานิดนึงกระเทียมเล็กมา ไฟติดแล้วใส่กระเทียมลงไปในน้ำมัน เจียวให้หอมบนเตาโอเค พูดถึงแกงจืดถ้ามีกระเทียมเจียวหอมๆโรยหน้าแล้วก็ พร้อมสดนี่จะได้หอมชื่นใจเอาละผมชิมนิดนึงก่อนครับ พริกไทยนิดหนึ่ง เคี่ยวให้เขาเข้าเนื้ออีกสักแป๊บหนึ่งครับ โอเคกระเทียมเราเหลืองแล้วครับ ท่านผู้ชมครับเวลาเราได้เหลืองกระเทียมเนี่ยเราอยากได้กระเทียมที่มีน้ำมันกระเทียมเนี่ยก็ระวังนิดนึงถ้ามันเยอะมันทับทับทับกันหนาๆเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนเอาละครับท่านผู้ชมเดือดเรียบร้อย ของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วแต่ดีที่สุดเนี่ยแตงกวาจะต้องถูกเคี่ยวกับน้ำซุปเนี่ยไปเรื่อยๆจนแตงกวานุ่มหมูเปื่อยอย่างนั้นนะครับ ผมมีต้นหอมแล้วก็มีผักชี อยู่ที่นี่ กระเทียมเจียวกรอบๆเอาละครับนี่แหละครับแกงจืดสอดไส้หมูสับละครับซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็ผมเชื่อว่าที่บ้านถ้าจะมีอุปกรณ์หรือวัตถุดิบแบบนี้เตรียมรออยู่ไว้แล้วเนี่ยก็ทำตามได้สบายเลยนะครับแล้วก็จะออกมาแบบอร่อยมากแต่ถ้าดีท่านผู้ชมครับเตรียมน้ำต้มกระดูกไก่ไว้ก่อนเพื่อจะได้น้ำซุปเนี่ยหวานขึ้นโดยเราไม่ต้องใส่ผงชูรสกันอย่างนี้แหละครับ ได้เวลาที่จะชิมแล้วครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับว่าหมูข้างในจะต้องนุ่มไปพร้อมกับแตงร้านของเรา บอกว่าเป็นเมนูที่ได้ธรรมชาติมากที่สุดและได้ความสดของแตงร้านหมูแล้วก็ข้างในมีวุ้นเส้นที่เราใส่ไปกับหมูสับด้วยเรากัดไปแล้วมันดุบดุบดุบนุ่มๆเด้งๆครับอร่อยมากครับท่านผู้ชมติดตามในการเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้บอกเครื่องเทศไปแล้วใน Facebook ส่วนมากทางรายการจะลงไปใน Facebook ก่อนล่วงหน้าก่อนวันที่เราจะมาปรุงอาหารกันเนี่ยท่านผู้ชมเตรียมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำพร้อมๆกันเลยแล้วก็จะได้ออกมานั่งชิมแบบนี้พร้อมๆกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนช่วงหน้าเราจะเข้าในครัวศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินไปปรุงอาหารอีกหนึ่งเมนูกันนะครับเดี๋ยวเราไปตะลอนหาร้านที่อร่อยๆกับกิเลนคู่ชวนชิมกันครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมนะคะ วันนี้อ้อมแนะนำเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ มีความเป็นมายาวนานถึง 60 ปีเลยค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวแคะจุฬาเจ้าเก่าค่ะ ตามมาสั่งกับอ้อมเลยนะคะ เอา วุ้นเส้นเย็นตาโฟลูกชิ้นแคะค่ะ ก่อนที่เราจะมาชิมกันนะคะ อ้อมก็แอบเห็นวิธีการทำเมนูวุ้นเส้นเย็นตาโฟลูกชิ้นแคะของอ้อมค่ะ โดยการนำวุ้นเส้นมาผ่านน้ำลวกพร้อมผักบุ้งให้ได้ที่ ตามด้วยเลือดหมูหมึกกรอบ เติมซอสเย็นตาโฟ ตบท้ายด้วยลูกชิ้นแคะนึ่งค่ะ เท่านี้เองก็ได้เย็นตาโฟสูตรอร่อยของทางร้านแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ วุ้นเส้นของเขานะคะ เหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม พอเส้นนะคะ ไปเจอกับน้ำซุปนะคะ ที่อร่อยหอมเนี่ยนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะ และทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์กิเลนคู่มอบให้ด้วยค่ะ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการกติกาง่ายๆค่ะเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่พร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชคอิ่มอร่อยรับโชค2ชั้นกับกิเลนคู่แจกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหมดเขต30 พฤศจิกายนนี้นะคะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา